เครื่องจักสานคือเครื่องใช้ที่ทำด้วยไม้ไผ่หรือหวาย จากฝีมือความคิดภูมิปัญญาของชาวบ้าน มีลักษณะรูปทรงแตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่น ในสภาพปัจจุบันวัสดุธรรมชาติค่อนข้างหายากและราคาแพง จึงได้นำวัสดุทางวิทยาศาสตร์ เส้นพลาสติก ที่หาได้ง่าย มีราคาถูก คงทน และสีสันสวยงามมาใช้แทน เครื่องจักสานเป็นงานศิลปหัตถกรรมที่สะท้อนให้เห็นภูมิปัญญาของชาวบ้านได้อย่างหลากหลาย สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ มีคุณค่าอย่างยิ่งที่ต้องปลูกฝังให้เยาวชนรุ่นใหม่อนุรักษ์คุณค่าของไทยสืบไป ในลักษณะที่ทันสมัยและมีส่วนร่วมแบบยั่งยืน ขั้นตอนการทำตะกร้าสานรัก นำต้นแบบตะกร้ามาวัด ตัดเส้นในแนวตั้ง สิบ เส้น และตัดเส้นในแนวขวาง สิบห้า เส้น เท่าๆกัน โดยเลือกคู่สีที่มีความตัดกันเพื่อความสวยงาม นำเส้นพลาสติกที่วัดในแนวตั้ง มาวาง ห้า เส้น แล้วนำอีก ห้า เส้นมาสานลายขึ้นลงสลับกัน ทำให้แต่ละด้านเสมอกัน โดยจับทบในแต่ละด้านแล้วดึงให้เสมอกัน เมื่อเสร็จหนึ่งด้าน ทำอีกหนึ่งด้านเหมือนกัน จากนั้นติดกระดาษกาวยึดไว้ทั้งสามด้าน นำเส้นพลาสติกสีขาวมาสานในด้านที่ไม่ได้ติดกระดาษกาว สานจนครบ สิบห้า เส้น ในลายขึ้นลงสลับกัน ติดกระดาษกาวล็อกไว้ไม่ให้หลุด จากนั้นเริ่มสานตะกร้าในลายขึ้นลงสลับกัน นำเส้นพลาสติกสีเทาทั้งสามด้าน มาเริ่มสานตะกร้า จากลายตั้งขึ้นมา เมื่อสานเสร็จให้ใช้ไม้หนีบผ้าหนีบไว้ เมื่อสานครบแล้วทั้งสามด้าน ก็นำเส้นพลาสติกสีขาวสอดเก็บปลายเส้นไปทางเส้นเดิมทีละเส้นให้เรียบร้อย เก็บปลายเส้นพลาสติกสีขาว โดยการพับเส้นที่อยู่ด้านบนสอดเก็บลงมา ไปจนถึงเส้นสุดท้าย โดยไม่ให้เห็นปลายเส้นพลาสติก ขั้นตอนการทำหูของตะกร้า นำสายยางมาวัดขนาดตามต้องการแล้วตัดหนึ่งเส้น นำเส้นพลาสติกมาวัดขนาด โดยให้ยาวเป็นสองเท่าของสายยาง สีละหนึ่งเส้น จากนั้นตัดแบ่งครึ่งในแต่ละเส้น นำเส้นพลาสติกทั้งสี่เส้นมาสอดลงในสายยาง ดึงให้สุดปลาย จากนั้นลงมือสานหูกระเป๋า สานเป็นลักษณะเปียสี่เส้น สลับไปมาจนสุดเส้น นำสายที่สานเสร็จแล้วมาสอดใส่ตัวตะกร้า และเก็บปลายให้เรียบร้อยทั้งสองด้าน
ต้นทุนอยู่ที่เก้าบาท ค่าแรง ค่าแรงสิบบาท กำไรสิบหกบาท ขายใบละสามสิบห้าบาท